ภายในมาดู มามาดู
อะไรคะ น้องทำอะไรอ่ะ ฮะ
มาค่ะพัดลมช่วยน้องไม้อ่ะ มาค่ะคือว่าพัดลมช่วยน้องไม้พัดลมเป่ามานี่น้องไม้เห็นหน้าปากได้ปาก
<laughs> เข้ามาทำอะไรคะ
กอดขยะไง ตรงนี้ตรงนี้ อ่า ถ่ายเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ถ้าถ่ายเยอะเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ แม่ถ่ายไว้ให้หนูดูไง งั้นหนูขยัน โตมาจะขยันแบบนี้ไหมนะลูกสาวแม่ จะห้าขวบแล้วเนี่ย
เย้น้องไม้ก็ต้องเก่งแบบนี้สิละ เวลาจะห้าขวบเราจะไปกินป๊อปคอร์น
จ้า จ้า
นี่ป๊อปคอร์นนะลูก
จ้า ป้าเปิ้ลให้มาเนี่ยอันเนี้ย
ป๊อปคอร์น จะกินให้หมดเลยจ้ะ
ไม่แบ่งน้องด้วยเหรอคะ
อืมทำไมอ่ะปากขยะอื่นนะลูกไปแบ่งง่ายยังไง
แบ่งได้สิ ก็แบ่งน้องไปป้อนน้องก็ได้นี่
อืม อืม
ลองไปป้อนน้องสิ
อืม อืม
น้องไม่ค่อยหาขนมกินเองอ่ะ หนูไปป้อนน้องบ้าง เห็นน้องไหมน้องทำงาน
อื ม
ตั้งใจ อืม <laughs> ถ้าป้อนน้องน้องก็กิน น้องกวาดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย แม่เพิ่งจะถ่ายโทรศัพท์เมื่อกี้เอง ถ่ายวิดีโอ น้องไปกวาดห้องนู้นแล้วด้วย อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อยอะคะ เดี๋ยววันหลังแม่ก็สั่งป้าเปิ้ลมาให้อีก โอ้ เอ้า ล่นล่นล่น
เอาให้น้องทำไม
เมื่อวาน เมื่อวานสั่งแทมโพลีนมาไม่ แทมโพลีนใช่ไหมที่มันกระโดดอ่ะ ไม่ วันนี้ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวดูก่อนว่าวันไหนได้วันไหน รออีกสักวันสองวันนะ อาจจะได้วันจันทร์อังคาร
หลับเจ้า
ป๊าป๊ามัดผมให้ยังไม่หวีเลยเนี่ย ผมพี่รู้ว่า น้องน้องไม้ไม่อ้อมถักเปียให้แล้ว สระผมเสร็จก็รอผมแห้ง
สบายมากเลยดูสิ
จ้า เสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเราค่ะจะไปน้องไม้ก็จากเจอคุณแม่ทำนี้
โอ้โห วันนี้ทำไมขยันจังอะลูกสาวแม่ ฮะ เอา เอาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไม้ปัดขนไก่มาปัดฝุ่น แล้วก็ไปเช็ดกระจก แล้วก็เช็ดเก้าอี้
ลงเล่น
แล้วก็มากวาดขยะ แล้วก็ยังจะเก็บของเล่นอีก โอ้โห วันนี้เก่งจริงๆน้องสาว น้องสาวแม่คนนี้นี่
เราเป็นคนป้นนะมัน
เอ้ยจ้ะ วุ่นฝ่าย entertain
หนูจะคอยช่วยน้องไม้ก็ป้อนอาเลย
อ่ะน้องน้องมายเอากระดาษแผ่นนั้นมาให้แม่ลูกอ่ะชุดนั้นแหละ
ค่ะ
เอออ่ะมาโอเค นี่อันอันนั้นของงานผลงานของหนูไงเนี่ย นี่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  นี่ไง
ฝากเจ้าหญิงน้องไม้ไว้ด้วยนะ
ของใครคะเนี่ยอันนี้ของใครคะ
น้องทำไมค่ะ
น้องสมายเหรอคะ
ฝากคน
น้องสมายสบายเองเหรอคะเนี่ยเออ
ว่าอยากฝากเจ้าหญิงน้องไม้ไว้ด้วยนะคะฮัลโหลเจ้าหญิงเหรอ
โอเคค่ะสวยเลย ใช่ค่ะ
แม่ตอนแม่พูดแต่น้องไม้พูดก่อนแม่พูดเสร็จน้องไม้ก็หยุดด้วย
อืมโอเคค่ะงั้นแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย